คลิปเสียงการสนทนาความยาว สิบเจ็ด นาทีที่ถูกปล่อยออกมาโดยฮุนเซนวันที่ สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้สร้างแรงสั่นสะเทือนครั้งใหญ่ต่อเสถียรภาพของรัฐบาลไทยและเกียรติภูมิของชาติ คลิปดังกล่าวนั้นไม่เป็นเพียงแค่การสนทนาทางการทูตที่ผิดพลาด แต่คลิปดังกล่าวเมื่อนำมาพิจารณาประกอบลำดับเหตุการณ์และเอกสารหลักฐานที่เกิดขึ้นก่อนหน้านั้น มันได้เผยให้เห็นถึงการกระทำที่อาจเข้าข่ายความผิดร้ายแรง ทั้งในมิติของกฎหมายและความมั่นคง จริยธรรมของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง และหลักการทางการทูต ซึ่งเป็นชนวนเหตุสำคัญที่นำไปสู่ความสูญเสียทั้งชีวิตและอธิปไตยของชาติ ความเข้าใจถึงความรุนแรงของดีลนี้เราจะต้องย้อนกลับไปดูสถานการณ์ของฝ่ายความมั่นคงไทยที่เกิดขึ้นก่อนที่จะมีการสนทนาฉาว เมื่อวันที่ หก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สถานการณ์ชายแดนนั้นตึงเครียดขั้นสุดจากการลุกล้ำอธิปไตยของเขมร โดยที่สภาความมั่นคงแห่งชาตินั้นมีมติเป็นทางการนะครับ มอบหมายให้กองทัพและกองทัพเรือนะครับ ใช้มาตรการกดดันขั้นแรกก็คือการควบคุมการเปิดปิดจุดผ่านแดนทั้งหมดในวันเดียวกัน โดยที่ผู้บัญชาการเหล่าทัพได้มีการประชุมรับวาระพิเศษเพื่อแสดงเจตนารมณ์ร่วมกันในการปกป้องอธิปไตยถึงที่สุด วันที่ เจ็ด มิถุนายนกองทัพบกและกองทัพเรือออกคำสั่งที่เป็นรูปธรรมมอบอำนาจให้ผู้บัญชาการกองกำลังในพื้นที่ชายแดน ก็คือกองกำลังสุรนารี กองกำลังบูรพา หน่วยบัญชาการป้องกันชายแดนจันทบุรีตราด มีอำนาจเต็มในการควบคุมการเปิดปิดด่านทุกประเภท นี่คือการยืนยันที่แข็งกร้าวและเป็นเอกภาพของฝ่ายความมั่นคงไทย ต่อมาเมื่อวันที่ เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กองบัญชาการกองทัพไทยในนามของผู้บัญชาการทหารสูงสุด ได้ยกระดับมาตรการโดยทำหนังสืออย่างเป็นทางการถึง สมช เสนอมาตรการเพื่อกดดันเขมรเพิ่มเติมในสันติวิธี นี่รวมถึงการตัดกระแสไฟ การระงับสัญญาณอินเทอร์เน็ต และการควบคุมสินค้าเข้าออก รวมถึงยุทโธปกรณ์สำคัญ โดยกำหนดนัดหมายที่จะพิจารณาข้อเสนออย่างเร่งด่วนในวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ไทม์ไลน์ดังกล่าวนี้ชี้ให้เห็นชัดว่ากลไกความมั่นคงของรัฐทำงานอย่างเป็นระบบมีเอกภาพโดยมีเป้าหมายเพื่อกดดันให้กัมพูชานั้นถอนกำลังทหารและยุติการลุกล้ำอธิปไตยของไทย ท่ามกลางความตึงเครียดของความมั่นคงไทยเหตุการณ์สำคัญที่พลิกสถานการณ์ทั้งหมดได้เกิดขึ้นอย่างเงียบๆคือเมื่อวันที่ สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หนึ่งวันก่อนที่จะมีการประชุมสมช.จะพิจารณากดดันขั้นสูงสุดนั้น นายกรัฐมนตรีคือนางสาวแพทองธารได้โทรศัพท์เจรจาลับกับฮุนเซนเป็นการส่วนตัวผ่านล่ามชาวกัมพูชา และเมื่อวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด การประชุมสมช.ถูกยกเลิกอย่างไม่มีเหตุผลและมีการจัดตั้งทีมไทยแลนด์ขึ้นมาทำหน้าที่แทนซึ่งเป็นการทำลายกลไกการตัดสินใจด้านความมั่นคงตามปกติของประเทศ และแล้วในวันที่ สิบแปด มิถุนายนฮุนเซนปล่อยคลิปเสียงการสนทนาเผยให้คนไทยทั้งประเทศได้เห็นว่านายกรัฐมนตรีคนใดยอมจำนนและรับปากดำเนินการตามข้อเรียกร้องของฮุนเซนทุกประการไม่ว่าจะเป็นการปิดเปิดด่านการไม่ตัดไฟฟ้าและอินเทอร์เน็ตและไม่ควบคุมสินค้าซึ่งเป็นการกระทำที่สวนทางกับมติของสมช.และกองทัพอย่างสิ้นเชิงด้วยเหตุนี้ความผิดจากคลิปลับมันจึงร้ายแรงมากกว่าเกมการทูต เพราะการกระทำของนายกรัฐมนตรีตามที่ปรากฏในคลิปเสียงและไทม์ไลน์นั้นถือเป็นความผิดร้ายแรงหลายมิติ ข้อที่หนึ่งทำลายกลไกความมั่นคงแห่งชาติมีการเจรจาและตัดสินใจด้วยตัวเองตามลำพังเป็นการข้ามขั้นตอนและทำลายมติของสภาความมั่นคงแห่งชาติ ซึ่งเป็นองค์กรสูงสุดในการกำหนดนโยบายป้องกันประเทศการยกเลิกประชุมสมช.ในวันที่ สิบหก มิถุนายนคือหลักฐานที่ชี้ชัดว่ามีเจตนาหลีกเลี่ยงกระบวนการการตรวจสอบและการตัดสินใจร่วมกันของฝ่ายความมั่นคง ข้อที่สองคือการกระทำผิดกฎหมายและจริยธรรมอย่างร้ายแรงคือไม่ปกป้องอธิปไตยการยอมตามข้อเรียกร้องของผู้นำกัมพูชาทั้งกองกำลังฝ่ายตรงข้ามยังคงลุกล้ำแผ่นดินไทยถือเป็นการละเลยหน้าที่ที่สำคัญที่สุดของผู้นำประเทศ การไม่รักษาเกียรติภูมิของชาติเจรจาในลักษณะที่ยอมจำนนทำให้ประเทศไทยนั้นเสื่อมเสียเกียรติภูมิและอำนาจในการต่อรองการเปิดเผยข้อมูลให้ศัตรูการสนทนาดังกล่าวนั้นเป็นการเปิดเผยท่าทีและข้อมูลภายในของฝ่ายไทยทำให้กัมพูชานั้นได้เปรียบในการวางแผนรับมือ ผิดกฎหมายความมั่นคงอาจเข้าข่ายผิดต่อความมั่นคงนอกราชอาณาจักรตามประมวลกฎหมายอาญามาตราในหมวดที่สาม ที่สำคัญคือผิดจริยธรรมการกระทำทั้งหมดขัดต่อประมวลจริยธรรมของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองอย่างชัดเจนแสดงถึงการขาดความซื่อสัตย์สุจริตในการปฏิบัติหน้าที่ จากข้อเท็จจริงตามไทม์ไลน์ที่ปรากฏย่อมทำให้สาธารณชนวินิจฉัยได้ว่าการกระทำดังกล่าว เป็นการใช้อำนาจโดยมิชอบและผิดต่ออธิปไตยของชาติ ขณะนี้คงต้องจับตาดูคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญในวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ว่าจะออกมาในทิศทางใด